สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเย็นของวันที่สามนะเหลืออีกสองนาทีรถน้ามาน้าเนี่ยก็เตรียมตัวที่ไปทำงานจ้า อาทิตย์นี้เนี่ยห้ากะเนาะ จันทร์อังคารแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ แต่ว่าวันพุธเนี่ยออกกะเช้าวันพุธใช่ไหมตอนเย็นเนี่ยพวกเราจะไปงานเลี้ยงครบรอบหนึ่งร้อยปีของโรงพยาบาลที่น้าทำงานกันจ้ะ จริงๆแล้วเนี่ยเขามี เอ่อเขาไม่ได้มีแค่วันพุธวันเดียวหรอกก็คือ พนักงานในโรงพยาบาลเนี่ยมีกันประมาณ สี่พัน ถ้านะจะไม่ผิดน่าจะ สี่พัน ได้แล้วมั้งไม่ไม่ไม่ สามพัน กว่าก็เกือบ สี่พัน ละอ้าวนะ แล้วทีเนี้ยเขาก็จะแบบว่ามีให้เลือกว่าใครว่างวันไหนแล้วก็ค่อยไปหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเออก็เลยพวกน้าเนี่ยกะว่าเดี๋ยวค่อยไปวันพุธก็คืนสุดท้ายของงานวันสุดท้ายที่จะฉลองครบรอบร้อยปีของโรงพยาบาลนะอ่ารถเมล์น้ำมาพอดีเดี๋ยวยังไงขอตัวไปทำงานก่อนจ้ะสวัสดีตอนเย็นของวันที่สี่จ้ะเมื่อเช้านี่ออกกะลืมบอกเมื่อเช้าได้ลูกสาวลูกชายนะอย่างละคนเฮ้ยเอาแบบแบบด้วยว่าแม่ที่เข้ามาคลอดแต่ก็จะเป็นแม่ที่เป็นท้องสองนะจากที่ว่าปากมดลูกเกือบจะไม่เปิดเลยหรืออะไรเงี้ยอยู่ๆก็แบบว่าฉันอยากจะเบ่งแล้วอะเธอก็เลยเป็นอะไรที่แบบรีบๆเนาะไม่ค่อยจะได้เตรียมตัวอะไรสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาจ้ะเราก็ผ่านกันมาได้คือมันไม่ใช่ครั้งแรกมันทำแบบนี้มาหลายครั้งแหละ <laughs> คือพวกน้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาหลายครั้งแล้วอืมนะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยไปคืนที่สองเนาะพรุ่งนี้ออกกะแล้วก็จะได้ไปงานเลี้ยงของโรงพยาบาลจ้ะวันก่อนน้าบอกไปแล้วเนาะว่าที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาอายุครบรอบหนึ่งร้อยปีเออเขาก็เลยมีงานเลี้ยงเห็นถามเพื่อนๆนะเธอเขาเลี้ยงอาหารไหมเนี่ยเขาเลี้ยงเครื่องดื่มไหมเนี่ยโน่นนี่นั่นเขาบอกอาหารที่เลี้ยงอะก็ไม่ได้แบบว่าอะไรสักเท่าไหร่คือค่าตั๋วเนี่ยมันก็แค่ร้อยเดียวนะมันก็ไม่ได้มากมายแล้วก็เห็นเพื่อนบอกว่ามีเป็นไก่นะแล้วก็พวกธัญพืชหรืออะไรเงี้ยไก่ย่างแห้งๆแล้วก็ธัญพืชส่วนขนมก็จะเป็นบราวนี่กินด้วยกันกับกาแฟแค่นั้นแล้วก็มีเอ่อ welcome drink ตอนไปถึงก็จะเป็น sparkling wine แค่นั้นเลยที่เหลือก็คือเอาตัวเองให้รอดหาซื้อเอาเองหากินเอาเอง <laughs> น้าก็เลยกะว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นนอนมาเนี่ยเดี๋ยวจะหากินข้าวไปกินอะไรที่บ้านก่อนแล้วก็จะได้ไม่หิวนักแรงเนาะน้าคิดว่าคงไม่อยู่จนเที่ยงคืนหรอกเพราะว่างานเนี่ยเขามีจนถึงเที่ยงคืนนะก็จะอยู่แค่แบบว่าเออเออสามสี่ทุ่มหรืออะไรเงี้ยได้กลับบ้านไม่ดึกมากนะเพราะว่าเดี๋ยวตอนเช้าของวันพฤหัสเนี่ยเออน้าคอยดูว่ารถเมล์มาหรือยังไงเดี๋ยวมันจะมาอีกสามนาทีตอนเช้าของวันพฤหัสเนี่ยน้านัดกับลูกชายไว้ว่าเดี๋ยวเราไปเอาพาสปอร์ตกันเพราะพาสปอร์ตเนี่ยเสร็จมาสักพักใหญ่ๆแล้วแต่ว่าไม่มีเวลาไปเอาไง อืม ก็เลยต้องไปแต่เช้าหน่อยพรุ่งนี้นะ เพราะว่าลูกชายเนี่ยทำงานกะบ่ายไง อ่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันตอนเจอกันจ้ะ สวัสดีตอนเย็นของวันที่ห้าจ้ะ น้าก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะ นี่เป็นลุคของน้าวันนี้นะ ที่ไปงานเลี้ยงกับที่ทำงานจ้ะ ก็ชุดสีชมพูอันนี้เลยจำได้ไหม ส่วนรองเท้านั้นน่ะ วันนี้ฝนตก ไม่รู้ไปยังไงเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ เอ่อ เห็นเพื่อนที่เคยไปแล้วน่ะ เขาบอกว่าไม่มีโต๊ะให้นั่งนะ คือยืนตลอดงานก็เลยสงสัยใส่รองเท้าแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไร คล้ายๆบัลเลริน่าแหละ มันก็ชื่ออะไรอะ ลอฟเหรอรองเท้านั้นน่ะ เออ ยังไงก็แล้วแต่นะว่าอันนั้นน่าจะเหมาะสุด ยืนได้นาน เดินได้นานหรืออะไรอะไรอย่างนี้ อ่ะ เอ่อ ส่วนในงานเนี่ยนะจะถ่ายบรรยากาศให้ดูมากน้อยแค่ไหนเนี่ย อันนี้นะไม่รู้นะ ด้วยว่าคนมันเยอะอะ เห็นเพื่อนบอกว่าคืนนี้คืนสุดท้าย แล้วมีพนักงานของโรงพยาบาลเนี่ย เออ เก้าร้อย คนที่จะไปในงานนะ บอกเพื่อนอยู่เธอเราจะนัดเจอกันยังไงดี เดี๋ยวเราจะหากันไม่เจอนะ ถ้าเก้าร้อยคนแล้วแบบมันเป็นห้องโถงโล่งๆหรืออะไรเงี้ย มันก็จะยากนิดนึง แต่เดี๋ยวนะเนี่ยใกล้จะได้ออกแล้วนะ นี่มันสี่โมงหกนาที รถเมล์มาเนี่ยสี่โมงสิบเก้านะเนี่ยเผื่อเวลาเดินเอาไว้จากที่สถานีรถไฟใต้ดินที่จะเดินไปที่ร้านนั้นนะ ก็ใช้เวลาประมาณนึง ก็คงจะทันเพื่อนๆอยู่ อ่ะ ไปเลยจ้า สรุปว่าน้าไปสายจ้า รถไฟน้าไม่วิ่งนะ <laughs> เออ เขียนบอกเพื่อนไปแล้วแหละ บอกว่าเดี๋ยวพวกเธอเข้าไปก่อนเลย เดี๋ยวฉัน เอ่อ ตามเข้าไปทีหลัง เดี๋ยวค่อยติดต่อหากัน ถึงในเมืองแล้วจ้า <laughs> ลมแรงเส้นนี้จะได้ยินน้าไหมอ่ะ เออ นะ หวังว่าน้าคงจะหาร้านเจอนะ นี่เดินตามสาวๆข้างหน้าเข้าไป เผื่อเขาจะไปทางเดียวกัน สาวๆกลุ่มนั้นแหละ น้าไม่รู้จักเขาหรอกนะ แต่คิดว่าน่าจะไปทางเดียวกันจริงๆแล้วสต็อกโฮล์มฝั่งนู้นสวยอยู่เหมือนกันนะลมแรงได้อีกแล้วเขาก็ไม่ได้ไปทางเดียวกันนะว่ะ เขาเข้าตรงนั้นไปแล้วอ่ะ แล้วน้ายังจะหาทางเจอยังไงวะเนี่ย ตายตายตาย ยอสัก โอ้ยคนเยอะมากๆ เดี๋ยวนะถ่ายแค่นี้เนาะ เกรงใจเขาอ่ะ นี่โต๊ะเพื่อนนะ อุ้ย ทักโซเมกะทักทักทัก อ่าอาหารที่เขาเลี้ยงจะก็เป็นไก่ทอดนะกับอะไรอะไรนี่แหละผักอะไรต่างๆนานาอ่ะเดี๋ยวนะขอตัวกินก่อนแล้วกัน โอเคแก้วสามจ้ะเปลี่ยนเป็นไวน์แดงแทนนะเมื่อกี้กินเอ่อ sparkling wine ไปแล้วสองรู้สึกมึนๆ กินข้าวไปสักพักน่าจะดีขึ้น สี่ทุ่มครึ่งแล้วจ้านะก็เลยบอกเพื่อนว่าเออเดี๋ยวฉันกลับก่อนนะได้ยินน้าไหมเนี่ยลมแรงมาก ด้วยว่าน้าเนี่ยกลับบ้านคนเดียวนะไม่มีใครอยู่ทางบ้านน้าเลยอะ น้าก็เลยบอกเพื่อนว่าเออฉันกลับแล้วแหละ จะดื่มจะอะไรอะต้องก็ต้องระวัง แบบไม่ดื่มมากเลยแหละโอ้ย ไฟไฟแดงไฟแดงโอ้ย เกือบไปแล้ว เดี๋ยวดูก่อนแล้วจะไปทางไหนเนี่ย เออ เออทุนเดบอนั่น ไม่เห็นป้ายเลยป่ะเอาเอาเอาเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เจอกันจ้ะมากลางคืนมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ จะหาทางกลับถูกไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวนะขอหาทางกลับบ้านก่อนนะ แต่เท่าที่น้ารู้เนี่ยนะว่าน้าเข้ามาทางถูกอยู่นะเพียงแต่น้าไม่เห็นสัญลักษณ์ของ เอ่อ ป้ายรถไฟใต้ดินเท่านั้นเองเพราะสัญลักษณ์ของรถไฟใต้ดินเนี่ยมันเป็นรูปตัวทีนะคือย่อมาจาก ทุนเดบอนั่น เอ่อ เพราะน้าเนี่ยต้องไปเปลี่ยน คือรถไฟใต้ดินแล้วก็ไปเปลี่ยนรถไฟบนดินเนาะ ยังไงเนี่ยเดินเข้ามาก็ลึกพอแรงแล้วนะ ยังไม่เห็นเลย ตรงนี้Kungsträdgården จ้ะ ตรงที่แบบว่าเวลาเขามีงาน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร หน้าร้อนหรือว่าแบบหน้าหนาวที่ว่าเขามาเล่นไอซ์สเก็ตกันนะเคยมาถ่ายให้ดูเลยเนาะ ยังไงเนี่ยอยู่ตรงไหนล่ะ เพื่อนยังบอกอยู่บอก เธอกลับบ้านดีๆนะ <laughs> ปกตินะเนี่ยไม่ค่อยออกกลางคืนคนเดียวนะ นี่ขนาดขอเขากลับเร็วแล้วนะ เพื่อนบางคนน่ะกลับไปก่อนแล้ว แล้วก็บางคนก็ยังอยู่นะ ด้วยว่าของเขาน่ะเขามีแฟนมารับ เออ ไม่ใช่ซอยนี้ สงสัยไปอีก ส่วนของน้าเองอะอย่างที่บอก เอ่อ ไม่มีใครอยู่ตรงฝั่งบ้านน้า และเพื่อนร่วมงานเนี่ยไม่มีใครอยู่ฝั่งบ้านน้าเลย น้าอยู่ของน้าอยู่คนเดียว อ่า และแล้วก็เจอสัญลักษณ์ตัวทีแล้วจ้า อ่ะ เข้าซอยนี้ โล่งมาก มีคนบ้างนะ แต่มีไม่มาก อ่ะ นี่เลย สถานีKungsträdgården อ่ะ เดี๋ยวไว้ไปเจอกันที่บ้านจ้ะ ถึงบ้านแล้วจ้า ปลอดภัยดีนะ อ่ะ เดี๋ยวยังไง เอ่อ ขอตัวไปนอนก่อน เออ น้าจะบอกว่า น้าเนี่ยมาอยู่เอ่อ สวีเดนเนี่ย สิบ สิบ เกือบจะสิบเก้าปีเต็มแล้วแหละ เออ ต้นปีหน้าเนี่ยก็จะครบ สิบเก้า ปีเต็มนะ แต่ว่าตัวน้าเองเนี่ยไม่ค่อยจะได้ออกไปไหนนะ คือเหมือนอย่างว่าถ้าไม่จำเป็นเนี่ยก็จะไม่ออก หรือถ้าออกก็จะไปแต่ที่ที่ตัวเองรู้จัก คือในเมืองจ๋าเลย คือแฉลบออกไปข้างนอกข้างนอกเนี่ยแทบจะไม่รู้นะ <laughs> เออ แต่จริงๆแล้วอ่ะร้านแบรนด์ที่เขามีงานเลี้ยงของที่ทำงานครบร้อยปีเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะนะเคยไปร้านนั้นแล้ว แต่ทีนี้อ่ะเซเลอร์ไง อยากที่ตามเขาไง ไม่ออกไปทางที่ตัวเองเคยออก คือเหมือนว่าถ้าเกิดว่าไปแต่ตามทางที่ตัวเองเคยไปอ่ะ ก็จะไปถูกอยู่ แต่ทีนี้อยากจะตามเขาไง คิดว่าเผื่อเขาจะหาทางที่แบบว่า เอ่อ ใกล้มากกว่า โดยที่ไม่ต้องแบบเดินไกลๆหรืออะไรเงี้ย <laughs> นั่นแหละนะ ถ้าเชื่อใจในตัวเองเองซะ ก็ไม่ต้องไป เอ่อ สายนะ คือจริงๆแล้วไปถึงก็เพื่อนก็ยังยืนรอต่อแถวที่จะเข้าไปอยู่นั่นแหละ อ่ะ เป็นเอาว่า คืนนี้สนุกมากนะ เต้นเยอะเลยหลายเพลงเลยคิดถูกมากที่ไม่ใส่รองเท้าส้นสูงไปนะ ไม่งั้นนะปวดขาแน่ๆเลยอ่ะเพราะเพื่อนบางคนที่ใส่รองเท้าส้นสูงไปบอกโอ๊ยฉันปวดขา ปวดขาเลยอ่ะบอกเออเธอพักก่อนไหมแบบรูดซิปลงไหมเผื่อแบบว่าเท้ามันขยายด้วยว่ายืนหลายชั่วโมงใช่ไหมอย่างที่บอกว่าเขาไม่มีโต๊ะให้นั่งไงเอข้างบนตรงนั้นอ่ะ ที่มีแต่เวทีอ่ะพอถ้าเกิดว่าข้างล่างเขาจะมีโต๊ะอยู่แต่ตรงนั้นนะมันจะโล่งๆว่างๆหรืออะไรเงี้ย อ่ะยังไงเดี๋ยวนะไปขอ เอ่อทำตัวให้สะอาดสะอ้านก่อนแล้วจะได้นอนนะพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะไปเอาพาสปอร์ตนัดกับลูกชายไว้แล้ว